สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ห้าข้อหนึ่งค่ะ เมื่อกษัตริย์ของคนอโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากจอร์แดนข้างตะวันตก และบรรดากษัตริย์ของคนคานาอันซึ่งอยู่ใกล้ทะเล ได้ยินว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้น้ำในจอร์แดนแห้งไปเพื่อคนอิสราเอล ให้เขาข้ามฟากไปได้หมดแล้ว จิตใจของเขาก็กลัว ไม่มีกำลังใจในตัวอีกต่อไป เหตุเพราะคนอิสราเอล ผลสะท้อนจากการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกู้คนอิสราเอลนั้น กระเพื่อมไปถึงบรรดากษัตริย์ในแถบแผ่นดินคานาอัน พระราชกิจของพระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอ สภาพภูมิศาสตร์ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่น้ำหลาก และน้ำในแม่น้ำตั้งขึ้น ส่วนหนึ่งก็ไหลท่วมแผ่นดินโดยรอบ และส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบต่อน้ำที่ท่วม เมื่อทราบว่าเมื่อคนอิสราเอลเดินผ่านขึ้นแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้วนั้น น้ำไหลลงกลับตามทางของแม่น้ำโดยปกติ นี่จึงเป็นเหตุที่กษัตริย์ของคนอโมไรต์และคานาอันต้องหวาดกลัวคนอิสราเอล พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานแผ่นดินคานาอันให้แก่อิสราเอล แต่คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในช่วงเวลานั้นก็น่าจะยังขาดประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการรบ แผนการของพระเจ้าจึงเป็นแผนการแห่งการข่มขวัญคนโดยรอบแผ่นดินคานาอัน การอัศจรรย์จึงจำเป็นในการช่วยคนอิสราเอลในการยึดดินแดนคานาอัน เพราะพระคัมภีร์ก็เปิดเผยว่าพวกเขาเหล่านั้นกลัวและไม่มีกำลังใจในตัว เหตุเพราะคนอิสราเอล เบื้องหลังพระคัมภีร์ตอนนี้เรามองเห็นพระลักษณะที่ทรงอบอุ่นและเข้าพระทัยในธรรมชาติของคนอิสราเอลที่ทรงรักหรือไม่ ข้าพเจ้ามองเห็นและสัมผัสถึงความอบอุ่นที่พระเจ้าทรงเปิดเผยผ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้ง แต่ทรงใส่พระทัยในทุกรายละเอียด ด้วยพระองค์ทรงรู้จักเราทั้งหลายเป็นอย่างดีจริงหรือไม่ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงแสนดี ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน